เรื่องที่พ่อพูดว่าร่างกายกรอบเพราะเขาได้ยินเสียงจากข้างบนบอกว่าร่างกายเป็นกรอบเต็มทีแล้ว จงทำทุกอย่างเพื่ออนุชนรุ่นหลังต่อไปบุคคลผู้ทรงอภิญญาจะเกิดมาก จงสร้างแบบสร้างแผนเพื่อการปฏิบัติทุกอย่างให้ครบถ้วนทิ้งไว้ เพราะว่าเสียงที่บันทึกไว้ก็ดีหนังสือที่ทำไว้ก็ดีเวลานี้ จะไม่เหมาะกับคนที่จะเกิดมาตอนหลังที่จะปฏิบัติตอนหลังให้ทำเสียใหม่ ให้เหมาะกับบุคคลประเภทนั้นๆ
เอาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่ามาเล่าสู่กันฟัง จะได้จำไว้ว่าพระในปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าถอยหลังจากนี้ไปประมาณ30 ปีเศษ ซึ่งเป็นระยะที่ไม่นาน ที่พยายามปฏิบัติเชื่อคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระวิชิตมารและปฏิบัติตาม ก็เป็นพระอรหันต์ได้ เวลาไม่ไกล อย่ามานั่งนึกว่าเวลานี้ไม่มีพระอรหันต์เวลานี้ไม่มีพระอริยเจ้าเวลานี้ไม่มีพระผู้ทรงฌาน พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกไว้